รุ่นซีเนียร์ครับ
นี้รุ่นซีเนียร์นะครับเป็นคุณแม่ลูกติดทั้งคู่ วัวอ้วนผสมไม่ติดนะโอ้ดูนะครับวัวประกวดนี่ อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวนะลูกติดเดินตามกันเป็นแถวนะครับ สมัยก่อนนี่เราจะได้ยินได้ฟังนะครับนักวิชาการ วัวอ้วนไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไป
I'm going to leave them as they are. I'm going to go with the longest female.
ครับท่านก็ให้ตำแหน่ง 1 2 ตามลำดับนี้เลยนะครับ ที่1นะครับก็ถือว่าเป็นโคที่มีลำตัวที่ยาวที่สุดนะครับ
You appreciate her rib shape,
ท่านประทับใจลักษณะการบรรจุช่วงกลางลำตัว
her clean underline,
ครับความกระชับของแนวใต้ท้อง
and then you appreciate she's got a really nice calf with a really nice productive system.
ครับรวมถึงนะครับก็ให้ลูกที่สวยงามนะครับลักษณะของระบบสืบพันธุ์นะครับและเต้านมแสดงออกมาได้ดีนะครับ
Nice female that comes in second. Again, I'd like to just give her a little bit more shape throughout her shoulders. Shape, shape.
ถ้าตัวที่2นะครับถ้าปรับนะลักษณะโครงสร้างของบริเวณของแนวหัวไหล่นิดนึงจะทำให้ดีมากๆครับ
Drop back the hump and give her a little bit more shape right here in the heart girth.
ครับแล้วก็นะครับขยับตำแหน่งกระโหนกไปข้างหลังนะครับเปิดนะครับบริเวณของแนวร่องอกนะครับออกขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
But a female that has a lot of future, and one of the most impressive things is the bull calf. She's raising a very, very nice bull calf.
ครับถือว่าเป็นแม่โคที่มีอนาคตที่ดีมากๆนะครับท่านประทับใจนะครับการเลี้ยงลูกการให้ลูกของเขานะครับลูกของเขานะครับตัวสวยงามมากๆครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ กรรมการก็ให้ UN สนั่นฟาร์มนะครับ จะได้เป็น class winner ต่อไปครับก็จะเป็นในรุ่นอายุ 31-32 เดือนครับ ผู้จูงหมายเลข 217 โคชื่อมี TS 614/2 TS ฟาร์มจังหวัดกำแพงเพชรกลุ่ม 12 Breeder
Really nice single entry that comes in, very, very well balanced.
ครับเข้ามาตัวเดียวแต่สวยงามมากๆนะครับเป็นโคที่มีลักษณะที่มีความสมดุลมาก
You appreciate her rib shape.
ท่านประทับใจลักษณะช่วงกลางลำตัว
You appreciate her cleanness to her front end.
ครับลักษณะนะครับความเรียบนะครับของบริเวณแนวส่วนหน้า
Again, when looking at the reproductive system, if I could change anything, I would like to have a little bit smaller teats.
ครับในแง่ของระบบสืบพันธุ์นะครับถ้าปรับได้นะครับโครงสร้างของบริเวณของหัวนมให้มีหัวนมขนาด นิดนึงกว่านี้นิดนึงอีกนิดนึง นะครับ
And then when we look at the calf, we have a really nice calf at side. Congratulations.
เช่นกันนะครับแม่โคตัวนี้นะครับเมื่อดูที่ลูกนะครับเขาสามารถที่จะให้ลูกเลี้ยงลูกได้อย่างดีมากๆครับก็สามารถชนะตัวเองได้ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ได้เข้าไปลุ้นในรอบต่อไปครับ ต่อไปครับก็จะเป็นการชิงหาตำแหน่ง Senior Champion เชิญผู้จูงหมายเลข215ผู้จูงหมายเลข217เข้าสู่สนามครับ
คนดื้อครับคนดื้อครับ นั่งเลยค่ะไม่ได้ไปหรอกลูกนั่ง เดี๋ยวน้องจะดูไหม ดูนั่นแหละดู
แม่
มันจะตกมันจะตก น้ำหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Two nice productive cows that come out for your senior champion. We have a larger frame cow with a really nice calf at side.
ครับในรุ่นซีเนียร์นะครับทั้งตัวทุกตัวนะครับวันนี้นะครับก็มีลูกมาเดินตามแล้วนะครับตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้านะครับในคลาสแรกก็เป็นตัวที่มีโครงสร้างนะครับที่ใหญ่กว่านะครับ
Was a very good productive system.
ครับแล้วก็เป็นตัวที่มีลักษณะนะครับของเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับที่ดีมากๆนะครับ
Then you have a more moderate frame cow. You appreciate her rib shape and her depth of body.
ครับลำตัวหลังนะครับเป็นตัวที่มีโครงสร้างขนาดกลางนะครับท่านประทับใจนะครับเรื่องความลึกนะครับการบรรจุช่วงกลางลำตัว
If I could improve something, though, I would improve that reproductive system.
ครับถ้าปรับได้ก็อยากจะปรับลักษณะโครงสร้างของระบบสืบพันธุ์นะครับ
I go select your champion and your reserve.
ครับเดี๋ยวท่านจะเลือกว่าตัวไหนจะเป็นแชมป์กับรองแชมป์ขอบคุณครับ
215
อันนี้ต่อไปแดงใช่ไหม เพราะว่าตัวเขามันตัวเดียวต่อไปมีทองตัว
สวยจริง
ตัวมาเลย ใกล้ นั่งอยู่สามเดือน น่าจะนั่ง นั่งดีๆ โอเคนั่งดีๆ
15217
แชมป์กับรองแชมป์ รุ่นคุณแม่ลูกติด ครับเราพบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ